ก่อนที่พี่เจมส์จะออกจากบ้านไปส่งลูกอ่ะ
อ๋อ
พี่เจมส์จะพูดอะไรพูดอะไรกับก้อยอ่ะ
พูดใช่ป่ะ
อ่า
ทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย
<laughs> ถูก
รู้ว่า
เป๊ะเลยทุกวัน
<laughs>
ตอนที่ก้อยหิวอ่ะ
เออ
เออพี่เจมส์จะพูดคำว่าอะไร
พี่พูดใช่ป่ะ
อ่า ตอนที่แบบก้อยหิวแล้ว
แบบเลิกงานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบบอกว่าโหนี่หิวมากเลยอ่ะ พี่จะพูดว่าอะไร
พี่พูดว่า ก็อยากกินอะไรอ่ะ
พี่พี่จะพูดที่แบบเฉพาะชื่อร้านเลย
อ๋อ
ตอนที่เราแบบว่า
ไปกินญี่ปุ่นไหม
มันบ่อยกว่านั้นอีก
อ๋อไปไปไหนนะกินนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะกินซงไหม
บ่อยกว่านั้นอีก
บาร์เหรอ
เป็นร้านประจำเลย เป็นร้านที่มีแบบนั่งแล้วมีเราสองคนตลอด
ถูกแล้วดีไหม
ไม่ใช่ถูกแล้วดีมีเราสองคนที่ไหนล่ะคนเต็มเลยร้านนั้นไปกูก็นั่งโต๊ะที่มีเราสองคนตลอดเลยอะ
ซูชิฮานะ
ไม่ใช่หนาคนเต็มเลยค่ะร้านที่มีเราสองคนแล้วเราก็กินบ่อยมาก กินตลอดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปนั่งโซฟาที่ที่มีเราสองคนอะ
อ๋อกินบุรินไหม
เออ <laughs> ใช่ เวลาที่แบบก้อยประชุมเกินเวลาแล้วพี่เจมส์ก็ชอบเดินมาป้วนเปี้ยนอะแล้วพี่จะพูดว่าอะไร
อืม เลิกได้แล้ว
ไม่ใช่ เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคำสั่ง
หิว เออนะ
เป็นคำถามเลย
เลิกกี่โมง
ไม่ใช่อันนั้นมันดูพี่จะถามธรรมดาเลยเวลาก็ประชุมยาวๆอ่ะ
เด็กเยอะไหม
เกือบ
ใกล้จบยัง
เออแต่ไม่ใช่คำว่าจบ
ใกล้เลิกยัง
ไม่ใช่คำว่าเลิก
ใกล้
เสร็จยัง
ถูก
เย้